นุกปายคู่เฟื่อนสุดฮอต รางวัลขวัญใจมหาชน สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ PRvariety จะพามาเจาะลึกข่าวว่ากว่าจะเป็นคู่จิ้นนุกปายเนี่ย มันเกิดจากต้นตอตรงไหนบ้าง หลายคนรู้จักเขากันอยู่แล้วนะคะสำหรับนุกธนดลกับปายโอริโอค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นคู่จิ้นกันนะคะ นุกเนี่ยมีความใฝ่ฝัน และรักในงานร้องเพลง เจ้าตัวเนี่ยก็เลยขอทำตามความฝันค่ะ จนได้เข้ามาเป็นศิลปินในบ้านสิงห์มิวสิกและเริ่มประกวดการแข่งขันในรายการชุมทางเสียงทองซีซั่นซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงค่ะ ส่วนปายนะคะทำงานอยู่ในค่ายสิงห์เรคคอร์ดในเครือของสิงห์มิวสิกก่อนจะได้รับโอกาสในการทำเพลง ในฐานะศิลปินหญิง และเป็นมุมมองของความรักศิลปินสาวหล่อเท่ห้าวนั่นเองค่ะ เมื่อนุกนะคะและปายเนี่ยมาเจอกันในงานบ้านสิงห์มิวสิกความจิ้นก็จึงบังเกิดขึ้นค่ะ เมื่อทั้งคู่นะคะถ่ายคลิปมุ้งมิ้งลงใน TikTok และในขณะเดียวกันเนี่ยทางค่ายก็มีไลฟ์สดของ Facebook ด้วย จึงทำให้แฟนๆเนี่ยชอบในความน่ารักของทั้งคู่ค่ะ เลยทำให้กระแสแฟนคลับเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนับไม่ถ้วน และด้วยความน่ารักความจิ้นของเขาทั้งคู่นะคะ ก็ทำให้สร้างผลงานเพลงคู่ออกมาค่ะ พอเพลงเริ่มออกมานะคะ แฟนๆก็ได้ฟังกันปุ๊บจิ้นเข้าไปอีกค่ะทำให้ยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นสู่ สามสิบเจ็ด ล้านวิว และปัจจุบันก็ยังคงมียอดวิวเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ รวมทั้งงานโชว์คู่ งานโชว์ตัว งานคอนเสิร์ตของทั้งคู่ก็มีมาอย่างต่อเนื่องและที่เกิดดราม่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือค่าบัตรราคาแพงมากๆค่ะ เรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งขวัญใจนักร้องลูกทุ่งอินดี้นะคะ ที่มาแรงน่าจับตามอง จนกระทั่งทั้งคู่ก็ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องเฟื่อนค่ะ และภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ คว้ารางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม Most Popular Thai Film จากเวทีสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด อีกด้วย แต่ก็นะคะ อะไรที่เป็นนุกปายก็จะโดนกระแสดราม่าค่ะ ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่สมควรจะได้รับรางวัล แต่ทั้งคู่นะคะก็ออกมาโพสต์ค่ะ ทั้งคู่ก็โพสต์ประมาณว่าขอบคุณโอกาสที่ทางผู้ใหญ่เนี่ยให้ร่วมแสดงภาพยนตร์ และขอบคุณรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ที่ให้เกียรติมอบรางวัลกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ทั้งคู่นะคะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกโอกาสขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ทิ้งท้ายว่าอยากให้พี่ๆที่คอมเมนต์กันเนี่ยเปิดใจและได้ไปลองดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อน และหากมีข้อบกพร่องตรงไหนคอมเมนต์ติได้เลย ทางคู่พร้อมที่จะแก้ไขแบบไม่มีข้อแก้ตัวใดๆค่ะเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่แอดมินบอกเลยว่าน้องทั้งคู่เนี่ยโดนกระแสดราม่าหนักมาตลอดเลยค่ะ แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ ยังไงก็สู้ๆและพัฒนาฝีมือของตัวเองต่อไปนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องใดที่น่าสนใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset